โอเค เดี๋ยววันนี้ไป ยืมรถตาต่อแล้วก็หาที่เที่ยวกัน ก็เดี๋ยวจะไปดูร้านกล้องโกโบด้วย ต้นไม้ ไปด้วยกัน ก็จะขี่จักรยานไป กินข้าว เดี๋ยวไปอัพโหลด VDO โอเค ตอนนี้เราได้รถมาแล้ว จะให้ยืมจ้าต่อ โอเค เดี๋ยวเราจะไป ร้านถ่ายน้ำมันเครื่องก่อน โอเค ตอนนี้เรามาถึงแล้ว เปิดสิบโมง มาก่อน
เทล ทางด้านซ้าย ไปยังถนนหมายเลข สี่หนึ่งหนึ่ง
สวย ห้องน้ำแป๊บ เดี๋ยวไม่รอด คือแบบไม่เคยเจออะ <laughs> ว่าสุดเลยไม่น่าพลาดเลย โอเค ผ่านมาได้แล้วทหารเหนื่อยกันนี่มั้ง เชมาถึงโลตัสแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูนี่ว่าจะมีเปล่า โกโปร แต่บางเขาบอกว่ามีนะ ห้องไหนวะนะ เนี่ย ไม่มีใครซื้อให้ คือผมไปถ่ายบัตรประชาชน
ใช่ถ่ายบัตรประชาชนสามใบแล้วพี่ก็เขียนตามนี้อย่างที่ผมบอกที่ผมไม่ถ่ายเขียนแล้วก็พี่ก็ส่งทีละรูปก็ได้ส่งไปว่าทางไลน์ส่งส่งไป
สามใบ ครับ โอเค แล้วก็เขียนตามนี้ ได้เรื่องดิเนี่ย Yes ก็อันนี้ โอเคก็ มาละหมาด โอเค กลับบ้าน กลับดีกว่าเดี๋ยวไปหาที่เที่ยว สักที่หนึ่งแล้วก็ค่อยกลับสักสามโมง ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วเพิ่งละหมาดเสร็จ ไปลุยกันดีกว่า ลืมเฉย โอเคได้บัตรแล้วเดี๋ยวลองมาดูดิว่ามีที่ใกล้ๆเที่ยวเปล่า ก็เดี๋ยวลองดู สวยมากภาพด้านหลัง ผ่านมาเลยต้องถ่ายเลย ไม่มีใครเลยอ่ะเงียบจัด เป็นป่าชายเลน ไหนๆมาแล้วมันก็ต้องมาให้ถึงอ่ะ ที่นึง ก็โอเคเดี๋ยวลองดูว่าจะมีอะไรไหม เหมือนมีคนเสียคนตอกไม้ เดินไปได้อยู่ เริ่มเงียบจัดแบบว่าเงียบจริงๆ มันต้องมาซ้ำอีกทีอ่ะ โอเคไม่อยากเก็บไว้นานเลยเพราะเปลืองเปลือง memory ด้วยแล้วก็ เดี๋ยวไว้มีโอกาสเข้ามาใหม่ดีกว่าเพราะว่าวันนี้เหมือนอากาศไม่ค่อยดี โอเคงั้น ขอจบแค่นี้นะ แล้วก็ผมก็จะ ขับมอเตอร์ไซค์กลับละยาวๆเลย สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายนะ อยู่ที่ป่าชายเลนไม่มีใครเลย เงียบมากน่ากลัว ก็ ไปดีกว่า <laughs> แต่ถ่ายรูปเก็บแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปแล้วไม่อยู่แล้ว สวยดี โอเคตำรวจเต็มเลย เต็ม เดี๋ยวไปถ่ายเอกสาร แล้วก็เดี๋ยวส่งให้ทางร้าน เต็มมาก เดี๋ยวดูนะแป๊บเดียว กินข้าวกัน เย้ ซักผ้า ยาวเลย ล้างห้องน้ำใหม่สะอาดเลย เอาเรื่องจัด เหนื่อยเลย สะอาด กิ๊บ ชอบเลยเรียบร้อยดี เช็ดพื้นกวาด ไป เดี๋ยวออกไปข้างนอก โอเค ตอนนี้อยู่ อยู่ที่หาดนพรัตน์แล้วก็ จะมา เก็บ หอยอ่ะ เนี่ย เรียงกระบะมาอยู่ เดี๋ยวก็ไปลองบินโดรนด้วย ซื้อโดรนมาใหม่ โอเค เดี๋ยวไปลองดู
ไม่รู้ว่าที่นี่ให้เก็บไหมที่นี่ให้บินด้วยไม่รู้ สวยไหมเนี่ยเออไม่บินดีกว่า เดี๋ยวไปหาที่แอบบิน โอเคเดี๋ยวไปเก็บหอยดีกว่า
<laughs> ปั่นหัวไปเนี่ย โอเค ไปเดี๋ยวเราไปหาของมีค่ากันดีกว่า นี่ผมเตรียมมาแล้ว <laughs> จักรยานจอดไว้นู่นน่าจะได้อยู่เดี๋ยวรอบๆคนเต็มเลยเดี๋ยวให้ดู โอเคเดี๋ยวผมไปหาหอยเก็บหอยก่อนเอาไว้เป็นที่ระลึก หอย โอเคก็วันนี้มาบินโดรนวันแรกก็ลองดูก็ใช้ได้นะ มีกระตุกนิดนึงก็โอเค ได้หอยไปแล้วก็มาบินโดรนเล่น ก็วันนี้ตอนแรกก็มีโปรแกรมว่าจะไปข้างนอกแหละแต่ว่าไม่ไปแล้วก็มาเลยมาลองบินโดรนดูก่อนลองใช้งานดูก่อนว่าใช้ได้เปล่า ก็ไว้อาทิตย์หน้าแล้วกันค่อยไปที่ต่างๆ กลับบ้านก่อนมืดละ หาดนพรัตน์ที่เดิม ไปทำไมกุ้งเดี๋ยวแวะล้างเท้าหน่อยเท้ามีอะไร น้ำทะเลขึ้นพอดีเลยแต่แกแล้วมันเป็นสีแดงเพราะว่ามันเหมือนมีโคลน กลับกันดีกว่า ลิงมาอีกละ มันมีหลายตัวแล้วบางตัวใหญ่อะ
เออ ไม่มันมีตัวใหญ่หลายตัวก็จริงมันต้องมีตัวฝูงตัวไง นี่ทำอย่างนี้ปุ๊บมามา
บางจ่าฝูงมันมาแล้ว เนี่ยยืนอยู่เนี่ย เนี่ยยืนอยู่ที่เดิมเลยที่บางมองอ่ะ เฮ้ยมาแล้วบาง นั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาพอขู่แล้วหักล้างมาขู่มาขู่
เออ
มาดิมาดิมาดิ
มันยังอยู่ไหมนะ ยังมองบางอยู่
ยิงให้มันหลาบสักทีคน
มันจะไม่กัดมันก่อนนะ
ไม่อยู่ข้างหลังนี่เต็มหมด
ไม่ทำอะไรเลย โอเคเดี๋ยวจอดรถไว้นี่ก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปบินโดรนเล่นกัน ปล่อยให้บินโดรนไว้ก่อน ร้อน อากาศเย็นเลย ให้โดรนบิน เย็นมาก อากาศรอบๆก็โอเค วันนี้อากาศดี แดดออก แสงสวยเลยอะ
สวัสดี เช้าวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานที่ที่ผมยืนอยู่ณจุดนี้คือจังหวัดกระบี่ ชายหาดอ่าวนาง วันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาบินโดรนตอนเช้า ก่อนไปทำงานตอน สิบโมงเช้า แล้ววันนี้ตรงกับวันครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีพอดี ก็เลยถือโอกาสทำ VDO เก็บไว้เป็นความทรงจำ คุณกลัวไหมกับการเดินทางไปอยู่ต่างจังหวัดคนเดียว ที่แบบไม่รู้จักใครเลย ก็ถ้าจะตอบมันก็ต้องอยู่ที่ประสบการณ์ของแต่ละคนว่ามีสิ่งแวดล้อมที่โตมาแบบไหน แต่ส่วนตัวผมแล้ว ผมกลัว <laughs> ก็บอกได้ไม่อายเลย แต่หลายอย่างที่ทำให้ผมตัดสินใจได้มาอยู่ณจุดนี้ ได้มาเห็นธรรมชาติ สิ่งสวยงามที่เราไม่เคยได้เห็น จากคนกรุงเทพ กลายมาเป็นคนกระบี่ จะว่าไป ผมก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มา สามสิบสี่ วันแล้วเหมือนกัน แต่นั่นไม่ใช่สาระสำคัญที่ผมจะบอก แต่ที่ผมจะบอกก็คือคำตอบที่ผมได้รับ จากการเดินทางครั้งนี้คือ คุณจะไม่มีวันมีความสุข ถ้าคุณยังค้นหาความหมายของความสุข เป็นคำสั้นๆ ที่ไม่ลองพิจารณาดูจะไม่เข้าใจเลย สำหรับผมการตีความข้อความนี้คือความสุขนั้นอยู่กับเราทุกที่ แต่เราเลือกที่จะฝากความสุขไว้กับสิ่งอื่น ไว้กับธรรมชาติ ไว้กับอาหาร ไว้กับคนรัก แต่ความจริงความสุขนั้นอยู่ข้างหน้าเรา แต่เราเลือกที่จะมองข้ามและฝากไว้กับคนอื่น และอีกคำหนึ่งที่ผมได้รับก็คือ คุณจะไม่ได้ใช้ชีวิต ถ้าคุณยังตามหาความหมายของชีวิตอยู่ ผมขอไม่อธิบายแล้วกันในหัวข้อนี้ แต่อยากให้ทุกคนเป็นคนลองเอาไปพิจารณาดู เพราะว่าผมเชื่อว่าคำตอบของแต่ละคนนั้นต่างกันออกไป ก็ขอบคุณพระองค์ที่ทำให้เราได้ยังมีชีวิตและอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง ก็ขอให้ตัวเองนั้นประสบความสำเร็จในชีวิตแบบที่ตั้งใจ และขอให้ทุกคนที่ยังมีชีวิตและมีลมหายใจอยู่นั้น เห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ขอให้ทุกคนมีความสุข และประสบความสำเร็จในแบบที่ตั้งใจไว้ แล้วพบกัน VDO หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
โอเค แบตเตอรี่จะหมดแล้วสามก้อน คอมโบเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวก็ไปทำงานนะ ผมก็จะตากลมแป๊บนึง โอเค มันร้องเตือนแล้ว ไงก็เจอกัน Happy Birthday วันเกิด สิบเก้า มีนา สองห้าหกห้า ตอนนี้เราอยู่ที่กระบี่นะ บ๊ายบาย อัสสลามุอะลัยกุม Yeah โอเค ก็จากที่ถ่ายรูปถ่ายอะไรกันเสร็จก็ ผมก็จะไปเก็บหอย ไปเก็บหอยแบบว่าเก็บไว้เป็นที่ละที่ระทึกกันละ ก็ เหนื่อยเลยอะแบบเหงื่อท่วมอะ เดี๋ยว เหงื่อเต็มก็มันร้อนอะนะ โอเค ก็บรรยากาศตอนเช้านี่เลยสวยมาก อันนี้ก็คือกระบี่นะ ที่อ่าวนาง โอเค เดี๋ยวผมไปเก็บหอย เจอว่าตัวมันเป็นเลย เดี๋ยวโยนทิ้งไปเดี๋ยวเดี๋ยวโยนมันลงทะเลดีกว่า ปล่อยมันไป